สวัสดีคุณโอบค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ส่องหน้าจอมือถือคนดัง อยากรู้ว่าคุณโอบตั้งหน้าจอมือถือเป็นวอลเปเปอร์อะไร
วอลเปเปอร์อะไรอะครับ เรามันเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงเท่าไหร่อยู่แล้วสี่หกแปดหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ไอ้นี่หรอก
เลขมงคลก็มา
ใช่ ใช่ มันเป็นวอลเปเปอร์ประมาณนี้
อ่ะ โชว์นี่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงสักเท่าไหร่หรอกคุณโอบ
ไม่เชื่อหรอกแบบเป็นไพ่นู่นนี่นั่นต่าง ๆ อะไรเงี้ยคือเขาทำให้อะไรเงี้ยเออ
เออ จริง ๆ แต่ละไพ่รู้ความหมายของมันไหมที่เอามาตั้งหน้าจอ
ไม่รู้เลยอะจริงๆแล้วเอาเป็นว่าห้าสิบห้าสิบแล้วกันคือเราก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็มันเป็นความสบายใจของแต่ละคนแหละผมว่า
เออ อืม โอเป็นคนเปลี่ยนหน้าจอมือถือบ่อยขนาดไหน
น้อยมากแต่ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนไป
อืม
เอ
เออ เออ
อ
หมายถึงที่เพิ่งเปลี่ยนไปนี่เปลี่ยนอะไร
ไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยน display line ไป
display ไลน์ไปแล้วเปลี่ยนเรียบร้อย
หรือว่าเปลี่ยนเป็นแบบว่าพวกแบบ display แบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีน้องพลอยจ้าส่องหน้าจอมือถือคนดังวันนี้อยากจะรู้ว่าหน้าจอมือถือของน้องพลอยนั้นตั้งเป็นรูปวอลเปเปอร์อะไร
สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นการ์ตูนค่ะ
ว้าวทำไมต้องเป็นการ์ตูนนี้คะตัวนี้คะ
ใช่ ไม่อันนี้เป็นตัวเราเองนะเป็นรูปเราที่เรา
จริงเหรอ
generate ด้วย เอ ไอ เป็นการ์ตูนจิบิ
เออ
คือเราชอบการ์ตูนจิบิ แล้วมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นตัวเราถือแบบว่าพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย
แหม
ก็เลยแบบเอ้ยชอบก็เลยเอาไปตั้ง
อุ้ยตรงกับคอนเซ็ปต์เป็นนักท่องเที่ยว
เออใช่ใช่ใช่แล้วก็เลยแบบเออชอบก็เลยมาตั้งค่ะใช่
อ่าปกติเป็นคนเปลี่ยนหน้าจอมือถือบ่อยขนาดไหนครับผม
ไม่ค่อยนะปีละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สมมติว่าเราเจอวิวที่เราชอบก็ถ่ายแล้วก็ไปตั้งเป็นหน้าจอ